ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับพบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง วันนี้เรายังอยู่กับฟลอยดาราหนุ่มจอมทะเล้นไปดูกันว่าหนุ่มฟลอยจะส่งเมนูโปรดของเขาให้กับใครไปชมกันเลยครับ
เอาละครับกลับมาอยู่ผมต่อนะครับฟอยเดเวดานะ คนหนึ่งนะเนี่ยนั่นก็คือเมนูไก่ราดซอสมะขาม
แล้วทำไมถึงต้องเลือกเมนูไก่ราดซอสมะขามเป็นเมนูรักคำโตๆล่ะครับ
ไก่อบราดซอสทั่วไปเนี่ยจริงๆที่ไหนก็กินได้แต่มันสำคัญตรงที่ว่าเรากินกับใครเหมือนอย่างที่ผมบอกเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่ผมกินกับเพื่อนผมรู้สึกว่ามีความสุข
แล้วคนพิเศษคนนี้ที่ฟลอยจะส่งมอบเมนูรักคำโตๆนี้ให้เป็นใครกันล่ะครับ
พี่สาวผมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้กลับมาประเทศไทยครับผมเลยรู้สึกว่าเอออยากจะมอบรักคำโตเนี่ยให้กับพี่สาวผมครับคุณชิสาชาติพงศ์ครับผม
น่าปลื้มใจแทนพี่สาวของหนุ่มฟลอยจริงๆเลยนะครับที่มีน้องชายน่ารักน่ารักแบบนี้แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยร้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่บอก
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับชิน ชินวุฒินะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่วงอร่อยร้อยร้านกับ betagro นะครับซึ่งวันนี้ครับอยู่ย่านวัยรุ่นนะครับย่านสยามนั่นเองนะครับใครที่ชอบไก่ทอดสไตล์เกาหลีแบบต้นตำรับผมแนะนำเลยร้านนี้ครับ เคียวชนนั่นเองนะครับผมซึ่งได้ข่าวมาว่า Whole Chicken Mix Sauce เนี่ยแบบเด็ดมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าอร่อยจริงไหมนะครับตามผมไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 เคียวชนยินดีต้อนรับค่ะ
ได้ข่าวว่า Whole Chicken Mix Sauce เนี่ยเด็ดมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอ Whole Chicken Mix Sauce แล้วก็อีกสักสองเมนูจัดให้ผมนะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปรอนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ พี่แม็กกี้ครับพี่แม็กกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แม็กกี้ครับคอนเซปต์ของร้านหรือว่าแบบเอาเข้ามาได้ยังไงอยู่มาแล้วกี่ปีเนี่ย
เคียวโชนเนี่ยเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะเป็นแบรนด์ไก่ทอดที่ดั้งเดิมมาก
ครับ อืม
ก่อตั้งตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ทีนี้ เมื่อกี้บอกเลยเป็นสูตรต้นตำรับจากเกาหลีเลยผมเลยอยากรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้อันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเอ็นไก่ทอดนะคะค่ะ
อืม
อันนี้เป็น honey series เป็นปีกไก่ทอด
แต่อันเนี้ยคือ signature เลยถูกไหมของเคียวชอน
ใช่ค่ะ เป็นไก่ตัว whole chicken mix sauce
เดี๋ยวไก่ตัวคือทั้งตัวเลยอะ
ทั้งตัวเลยเราจะมีครบทุกส่วน
และเคล็ดลับของนี้คืออะไร
ค่ะเคียวโชนเนี่ยเลือกใช้ไก่ตัวหั่นชิ้นนะคะ จะทาง betagro ค่ะ
ครับ
ซึ่งสดสะอาดแล้วก็ไม่ใช้ฮอร์โมน
ครับผม อือฮึ
และก็สารเร่งการเจริญเติบโตปลอดภัยจากยาปฏิชีวนะและสารเคมีตกค้าง
ครับผม แฟนๆ ครับ แฟนๆ รายการหรือใครก็ตามนะครับ ที่มาที่ร้านนี้แล้วเนี่ย แล้วสั่ง Whole Chicken Mix Sauce นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เนี่ย รับกระเป๋าผ้าจาก betagro ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาสั่งกันเยอะๆ ผมอยากจะให้พี่แม็กกี้เนี่ย เชิญชวนเลยฮะ
ก็ติดตามนะคะความเคลื่อนไหวของทางร้านเคียวโชนได้ที่แฟนเพจนะคะ
ครับ
Facebook เคียวชอนไทยแลนด์นะคะ
พี่แม็กกี้ครับ วันนี้ไม่ได้มามือเปล่าครับ ผมมีผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก
ค่ะ
betagro มอบให้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับ เข้าไปดูเรื่องราวรักคำโตโตแบบ full version เต็ม ๆ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบทาโกรโซไซตี้ นะครับ ไปดูกันเยอะๆ กดไลค์และแชร์กันเยอะๆ นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมที่นี่แล้วนะครับ ครั้งหน้าอร่อยร้อยล้านกับ betagro จะพาไปไหนติดตามครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนอร่อยแน่นอน แต่วันนี้ ขออนุญาตจริง ๆ ครับ มันอยู่ข้างหน้าผมแล้วแล้วผมอยากกินมากครั้งหน้าเจอกัน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตโต betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต